ผมได้ทำการ ขุดปวกวันละโพน โพนใหญ่ๆนะฮะ สามสี่รถเข็นนะฮะ เพื่อเอามาเลี้ยง บรรดาลูกดกของผมนะครับ ฟังจากเสียงก็คงจะอร่อยกันน่าดูเลยทีเดียว กินปวกลูกปวกเล็กๆ สุดยอดเลย เพิ่งเอามาลงได้ ยังไม่ถึงเดือนนะฮะ ตัวเท่า นิ้วโปรตีนแล้วนะฮะ เจอพลังแห่งปวกเข้าไป อื้อหือเสียงสวบตุ๊บตับตุ๊บตับเลย สะใจกันเลยทีเดียว นี่นะฮะตัวปวก มีแต่ตัวใหญ่ๆนะฮะ เห็นไหมครับ ปวกครับนี่คือปวก อาหารโปรดของเขาแหละ